ครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้วันนี้เวลา17นาฬกา35นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อรราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัชติยราชนารีองค์นายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรและองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรพร้อมด้วยผู้บริหารราชวิทยาลัยจุฬาภรเฝ้าทูลองทูลีพระบาททูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์พร้อมฉลองพระองคุยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานประการเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรมาโดยตลอดตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์และการสาธาร,รณสุขอันเป็นรากฐานสำคัญของประเทศพระวิสัยทัศน์ที่ทรงตั้งมั่นที่จะทรงสืบสารรักษาและต่อย,ยอดพระราชกรณียกิจด,ด้านการแพทย์และการสาธาร,รณสุข,ขของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเสริมสร้างและสนับสนุนความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องของระบบการแพทย์และการสาธารณสุขไทยทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์และองค์ประธานหน่วยงานและมูล,ลนิธิต,ต่างๆเพื่อขับเคลื่อนภารกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้สำเร็จตามพระราชบัญญัติ ทั้งยังพระราชทานพระบรมราโชบายและพระราชทรัพย์ในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนในทุกมิติเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการการระบาดของโรคโควิด -19 ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนไทยทุกระดับจากพระราชกรณีกจด,ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันมีคุณประโยชน์ต่อประเทศ สภาราชวิทยายลัยจุฬาภร์จึงมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทุงกระมมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเวลา17.46นาทีพระราชทานพระบรมราชวรโรกาสให้านายสจักรกเส,สุวรนอุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและคณะผู้บริหารมหาวิทยายลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญ,ญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิส์สาขาวิชาวิศวรกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิส์สาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งทอและการออกแบบแฟชั่นแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมราชินีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชน,นกาทิเบศรมหาภูมิพบลตอดุลายิอเดชมหาราชบรมนาถบพิตอพร และสมเด็จพระนางเจ้าเสริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงตั้งมั่นในหลักปรัชญายของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาประเทศทรงมีพระปรีชาญาณยิ่งในาศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์และด้านการเกษตรผ่านโครงการตามพระราชดำริต่างๆในช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางวิศวกรรมเวชศาสตร์ รวมถึงพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวัิรภพัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลทั่วประเทศทั้งยังทรงสนพระราชหฤทัยศึกษาศาสตร์ด้านการควบคุมยานยนต์การควบคุมการบินและอากาศยานซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของวิศวกรรมเครื่องกลทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินอากาศยานประเภทต่างๆ ทรงนำความรู้และพระประสบการณ์ด้านการบินมาก่อให้เกิดประโยชน์แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพโดยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดประเนตศผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมในภูมิภาคต่างๆและพระราชทานพระราชดำริเพื่อให้การสามารถผลิตพัฒนาและจำหน่ายได้อย่างแพร่หลายทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินทรงสนับสนุนการทอและการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงมีพระราชดำริให้จัดถุงพระราชทานและทรงออกแบบเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจทรงเย็บหน้ากากผ้าสำหรับเป็นตัวอย่างทั้งยังทรงถวายหน้ากากผ้าฝีประหัตแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกและพระราชทานแก่พระบรมวงศและประชาชน เวลา17นาฬิกา54นาทีพระร,ร,าราชทานพระบรมราชเบโอกาดให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒที่ชนะเลิกการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชพัฒทั่วประเทศประจำปีการศึกษา2559ถึง2560เฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งประกอบด้วยรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลชมเชยและรางวัลอ่านดีรวม4ภาค โดยรางวัลที่หนึ่งในกลุ่มภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชพัฒพระนครศรีอยุธยากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชพัฒศรีสะเกดกลุ่มภาคเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชพัฒลำปางและกลุ่มภาคใต้ได้แก่มหาวิทยาลัยราชพัฒภูเก็ตในโอกาสนี้นายสว่างผู้พัฒวิบุญประธานคณะกรรมการดำเนินงานในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชพัฒพร้อมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ร่วมเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายจูยแซรามุสออต้ตาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธ,ธารณรัฐประชาธิปไตยติโมเรสเตสมัยที่2ในวันที่19พฤษภาค,คม2565ความว่า พนักท่านนายจูแซรามุสออตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดีลีในโอกาสที่ท่านเข้ารับตําแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตเป็นสมัยที่สองข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออํานวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสําเร็จและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเตมีความผาสุกร่มเย็นความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยว่าการที่ท่านได้รับมอบหมายหน้าที่และความไว้วางใจอย่างท่วมท้นจากประชาชนจะเป็นพลังและแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการดำเนินง,งานและแผนงานในอนาคตเพื่อรับมือกับความท้าทายที่จำเป็นเร่งด่วนทั้งหลายโดยเฉพาะสถานการณ์โรคระบาดและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่เกิดขึ้นส่วนความสัมพันธ์ทวิภาคีนั้นด้วยการสนับสนุนของท่านและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เรสเตจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆใ,ในการขยายความสัมพันธ์ฉันมิตรและสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆระหว่างประเทศทั้งสองให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิ์ราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิธฐาธิวราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยประจำปีการศึกษา2563เป็นวันแรก วันนี้เวลา9น้นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทศพรัะรัฐราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา2563เป็นวันแรก การนิสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารแด่สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีด้วยทรงมีพระอัจฉจริยภาพในาศาสตร์และศิลป์หลายสาขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโภชนาการทรงประยุกต์ความรู้ด้านโภชนาการและบูรณาการกับาศาสตร์อื่นๆในลักษณะสหาสาขาวิชา ทางด้านการเกษตรการสาธารณสุขการศึกษาสิ่งแวดล้อมสังคมภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์เพื่อการพัฒนาโภชนาการและคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกช่วงวัยทาให้ประชาชนมีความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการอย่างยั่งยืนและถวายปริญญาคารุศาสต์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิก์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตายานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วยทรงมีพระพิริยะอุตสาหะ ทรงศึกษาสำเร็จปริญญาศาสนศาสบฑิตจากมหามกุฏราชวิทยาลัยและปริญญาโททางประวัติศาสตร์และโบราณในคดีประเทศอินเดียและทรงนำมายังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาของชาติทรงเป็นอาจารย์ประจำในสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยทรงสอนธรรมคดีทั้งในโรงเรียนและสำนักวัดราชบพิรทรงนิพนธ์บทความพระกติธรรมพระธรรมเทศนารวมทั้งพระโอวาทแก่พุทธศาสนิกชนอยู่เป็นเนืองนิด จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานกิตติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นาาศาสตราจารย์กิติคุณและนักวิจัยดีเด่นกองทุนวิจัยรัชดาพิเศษสมโพธประจำปีการศึกษา2564พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน4,352คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าโลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันอยู่เป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานเช่นความมั่นคงทางอาหารอันจําเป็นแก่การดํารงชีวิตไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองการทหารบ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงประชาชนอยู่เป็นสุขได้เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไปความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐานจึงจะเกิดมีขึ้นได้ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสําคัญอาจกล่าวได้ว่าเป็นหลัก หรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้านบัณฑิตทั้งหลายผู้สําเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ยอมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุดได้รําเรียนวิชาความรู้ได้ฝึกฝนให้ชํานาญครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรมให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควรการทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้อันถือว่าเป็นแหล่งกําเนิดและเป็นกําลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตท,ทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสําคัญคือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมืองนับเป็นภาระรที่หนักและจําเป็นยิ่งสําหรับประเทศชาติหากบัณฑิตท,ทั้งหลายสํานึกทราบตรหนักว่ามีหน้าที่สําคัญนี้บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆที่มีรากฐานมีกําลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถสมกับที่ร่ำเรียนรับการอบรมในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยแห่งนี้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนสเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินวันนี้เวลา 14. นาฬิกา50นาทีพระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรม,มหมื่นสุทัศนารีนาถ ประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปรรัรภมโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดราชบพิษสถมหาศีมารามในการนี้ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเสด็จเข้าพระวิหารทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด,ด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรรยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินประธานก่อตั้งและประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธรร่วมจิตน้อมกล้าเพื่อเยาวชนเพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิตลอดจนการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนและผู้ยากไร้ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยทรงรับเป็นประธานก่อตั้งมูล,ลนิธิในโอกาสสมโพชกรุงรัตนโกสินทร์200ปีเมื่อปี2525 25, เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนผู้ได้โอกาสที่มีความประพฤติดีทั่วประเทศด้วยการให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมเสริมสร้างให้เยาวชนเจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมมีความจงรักภักดีต่อชาติาศาสนาและพระมหากษัตริย์ ท้งนี้ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งกองทุนถาวรเพื่อนําเฉพาะดอกผลพระราชทานเป็นทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนผู้ยากไร้มีเยาวชนได้รับทุนพระราชทานแล้ว67ทุนกําลังศึกษาสองคนปัจจุบันมูลนิธิได้รับเงินบริจาคสําหรับเป็นทุนการศึกษาแก่เยาวชนทุกระดับการศึกษาจํานวน2,700ทุนเป็นเงินประมาณ10ล้านบาทและตลอด40ปีที่ผ่านมาได้ให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนไปแล้ว3 2 0 0 0ทุน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและภริยาเป็นประธานทุนการศึกษาและประธานอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดไปเยี่ยมและติดตามดูแลทุกสุขของเยาวชนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆส่งผลให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งเป็นการสกัดกั้นต้นเหตุแห่งปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนได้เป็นอย่างดีผู้สนใจอุปถัมภ์ให้ทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ได้โอกาสทั่วประเทศสามารถติดต่อได้ที่มูล,ลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ